ครับก็บริเวณนี้ครับคุณเคยมาหรือเปล่าครับ ที่ชายหาดนะจะมีสัญลักษณ์เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดสงขลานั่นคือนางเงือกนะฮะ นี่นะครับคุณเคยมาหรือเปล่า ครบรอบ 52 ปีนะครับนางเงือกที่อยู่บริเวณนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาถ่ายรูปนะครับจับ นู่นจับนี่นะจน แววตลอดนะฮะ จะเห็นได้ว่าบางส่วนที่เขาไม่ได้จับก็จะเป็นสีดำนะ แต่บางส่วนที่จับตลอดนะกลายเป็นสี ทองเหลืองนะ ลองเข้าไปดูนะ มีพี่เขาถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็อย่าลืมครับคุณเคยมาหรือเปล่าที่นี้ครับบริเวณนี้ครับก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวให้ได้นะครับ ด้านหลังไม่มีใครมาจับเลยนะที่ไหล่อย่างเดียว นี่ครับอยู่คู่กับสงขลามา52 ปีแล้วนะครับ นางเงือกตัวนี้นะครับ ครูสารพัดช่างนะครับคน ถ้าไม่มั่นใจนะขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผิดนะครับ ตอนนี้แสงแดดกำลังอยู่ฝั่งตรงข้ามสวยงามจริงๆนะครับสำหรับนางเงือกตัวนี้นะครับ ก็มีการเข้าแถวนะครับสำหรับการถ่ายรูปสำหรับนางเงือกนะฮะ ก็ชาวต่างชาติล้นหลามนะครับเยอะแยะนะ มาถ่ายรูปกับนางเงือกนะ สโลแกนคือถ้าไม่จับนมนะคงจะไม่ได้คู่นะต้องจับนมก่อนถึงจะได้คู่นะ ก็ได้นะแป๊บ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นทองเหลือง ก็ด้านหลังเป็นวิวนะครับของเกาะหนูเกาะแมวครับสวยงามดีนะครับก็สรุปว่าที่นี่นะคุณเคยมาหรือเปล่านะสมัยเด็กๆนะครับอย่าลืม ช่อง RL ด้วยนะครับ Channel RL นะครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะครับขอบคุณครับ